นี่มีคนไหมคะ
มีมี
โอ้ไม่หลังคาเลยอ่ะ หนูบันนูล่างหนูหนูค้าไปอยู่ไหนแล้วหนูอ๋ออยู่ชั้นบนเหรอนายโยไม่อะหนู
อยู่อยู่อยู่ โตนะ
คนนี้ตามคุณนะคนนี้มันตามคุณเอาเป็ดเรือไปรับมันเดียว
เนี่ย เอาเอาคนช่อง
ไปมาเลยบนไปมาเลยเดี๋ยวจะพูดเลย
คนช่องกอง
อืม
งามงาม
เดี๋ยวนะคะ
เอา
ตามป้ายมาญี่ปุ่นป้ายมาญี่ปุ่นปุ่นป้ายมาเลย
เอาเจเอา อิดอิดเดี๋ยวอิดเดี๋ยว
พอมันเลยอีกนิดนึง
อ๋อดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะพี่ไม่ต้องสวัสดีน้องๆสวัสดีโกปอนเด้อขอบคุณค่ะ
เออ เอาเจเอาเจน้ำกัน
เอาน้ำกันค่ะ โอ้ย
เปียกมันเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอาค่ะ
โกสิโกปั้นในนั้นมีเตียนกันเหรอ
อ่ะเอาน้ำกัน
เออใช้ตามนะ
เพื่อเขาตัดไฟ
ได้โอเค
อ๋อ
เนี่ยเอาเอานี่เอานี่ไปของเราบ้านเรามีเดียว
อืมเอาค่ะ
อืม
อืม เอาเอาเทียนกันค่ะ
ครับ
เอาเอาน้ำเลยน้ำเลย
โอ้ น้ำดีนะค่อยน้ำมาลุยนู้นนะ โอ้วันนี้น้ำกินไม่ได้ต้องกินน้ำนี้ <laughs> โยนกี่คนอะคะนั้น
อยู่กันสามคนครับ แต่ก็ยังมามาไม่ซึ่งดีเดี๋ยวก็ลงมา
โอ้ ตึงขึ้นชั้นไหนโน้นต้องขึ้นชั้นบน
นัวพวกโยจันทุดแล้วทีนี้
ค่ะ
นี่ก็ท่วมขึงแล้วนี่.